ปกติแล้วเนี่ยตอนกว่า เอ่อ ที่ยื่นเนี่ยกับกว่าที่จะได้รับการรับรองขึ้นทะเบียนเนี่ยมันใช้เวลาขนาดไหนคะ โดยเฉลี่ยเนี่ยกี่ปีคะค่ะโดยเฉลี่ยค่ะ
โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะคะถ้าตามที่ทางกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์เขากำหนดไว้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็ประมาณอยู่ระหว่างปีหนึ่งนะคะเพราะว่า เอ่อมันจะมีขั้นตอนพอเรายื่นคำขอไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่นะคะของกรมทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยกองสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เนี่ยก็จะตรวจคำขอแล้วก็ มันจะต้องแก้ไขให้ถูกต้องนะคะบางคำขอก็ต้องแก้ไขกลับไปกลับมาอยู่ประมาณสี่ห้ารอบอย่างเงี้ยมันก็กินเวลาแล้วนะคะหลังจากนั้นก็จะมีการประกาศโฆษณาไว้อีกสามเดือน
ค่ะ ค่ะ อื
อ่าสามเดือนอีกสามเดือนเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่มีการอุทธรณ์หรือการคัดค้านใดๆเนี่ยก็จะประกาศรับขึ้นทะเบียนอันนี้ก็เหมือนกันมะม่วงเบาเรายื่นตั้งแต่สิบสี่ตุลาหกสามทางกรมทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยค่ะก็เพิ่งมาประกาศ
ม อืม ค่ะ
รับขึ้นทะเบียนเมื่อวันที่เจ็ดธันวาหกห้าเมื่อไม่กี่วันมานี้ค่ะแต่ว่านะคะคุณอรุณรัตน์ก็คือเขาให้มีผลในการรับขึ้นทะเบียนเนี้ยตั้งแต่วันที่สิบสี่ตุลาหกสามก็คือเขาให้มีผลย้อนหลังเลย
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ อ๋อ ให้ผลย้อนหลังเลยนะคะ
อ่า
อืมค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า ทีนี้นะคะ
ค่ะ
ดิฉันลอง เอ่อ ดู ดูในราย รายละเอียดของ ของ เอ่อ ประกาศเนี่ยนะคะ ซึ่งกำหนดนะคะ ทั้งลักษณะคำนิยามนะคะ ประกาศทั้งรายการสินค้าที่จะใช้นะคะ
ค่ะ
ตรา จี ไอมะม่วงเบาสงขลาได้ด้วยว่าไม่ใช่แค่ผลสดเท่านั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าท่าน
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ท่านพาณิชย์ช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ เป็นยังไงคะ ค่ะ
ค่ะก็สำหรับมะม่วงเบาสงขลาเนี่ยนะคะก็จะในการขึ้นทะเบียน จี ไอ เนี่ยก็จะใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่าสงขลา mini mango นะฮะ
อืม
หรือทับศัพท์ไปเลยมะม่วงเบาสงขลาได้สองตัวเลยนะคะภาษาอังกฤษเนี่ย
อา
เขาหมายถึงนะคะหมายถึงว่าทั้งมะม่วงเบาผลสดหนึ่งแล้วนะคะมะม่วงเบาแช่อิ่มสองนะคะสามมะม่วงเบาดองเกลือ
ค่ะ
เนี่ย ก็คือได้สามผลิตภัณฑ์นี้ค่ะคุณอรุณรัตน์
ค่ะ
อ่าซึ่งเตรียมมาจากผลมะม่วงเบาของในพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะแล้วก็มะม่วงเบาสงขลาเนี่ยที่ได้
ค่ะ
จี ไอ เนี่ยนะคะไม่ใช่ว่าจะได้ทุกอำเภอนะคะคุณอรุณรัตน์ก็คือเฉพาะที่ปลูกในพื้นที่คาบสมุทรสทิงพระซึ่งประกอบด้วยของอำเภอสิงหนครอำเภอสทิงพระอำเภอกระแสสินและก็อำเภอระโนดค่ะสี่อำเภอนี้เพราะอะไร
ค่ะ อืม อ๋อ
เพราะอะไรที่สี่อำเภอนะคะเพราะว่าลักษณะของพื้นที่พื้นดินนะคะลักษณะภูมิประเทศภูมิอากาศเนี่ย
ค่ะ
ในพื้นที่ของสี่อำเภอนี้นะคะพื้นที่ส่วนใหญ่ติดทะเล มีแหล่งปลูกนะคะแล้วก็พื้นที่ส่วนใหญ่ก็เป็นที่ราบลุ่มมีน้ำท่วมขังสภาพพื้นดินเนี่ยเป็นดินร่วนปนทรายมีการทับถมของซากเปลือกหอยจำนวนมากนะคะจึงทำให้
อืม
ลักษณะฮิวมัสต่างๆเหล่านี้นะคะมันมีผลต่อการปลูกมะม่วงเบาในพื้นที่สี่อำเภอนี้นะคะ
อืม ค่ะ อ่า ต้องเป็นมะม่วงเบาที่ปลูกที่สิงหนครสทิงพระ
ในลักษณะนี้ พร สทิงพระระโนดกระแสสิน
กระแสสิน และระโนดนะคะค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ค่ะ หมายถึงว่าเพราะว่าจริงๆการจะใช้ตรา
ค่ะ
GI เนี่ย ไม่ใช่แค่ผลสด มันเรื่องแปรรูปจะเป็นแช่อิ่มก็ได้ดองเกลือก็ได้ คุณแปรรูปอยู่ที่ไหนก็ได้ แต่ว่าคุณต้องใช้มะม่วงจาก
ต้องเอามะม่วงเบาในพื้นที่สี่อำเภอนี้ไปใช้ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สี่อำเภอนี้ถูกไหมคะอย่างนั้นไหมคะค่ะ อ๋อ
ใช่อย่างนั้นนะคะ
ค่ะค่ะ
คุณ คุณเป็นผู้ประกอบการคุณอยู่ในพื้นที่ตรงไหนก็ได้แต่คุณต้องเอามะม่วงเบาจากพื้นที่สี่อำเภอนี้ค่ะไปแปรรูป
ค่ะ ค่ะ
นั่นนั่นคุณถึงสามารถที่จะใช้รูปเครื่องหมาย อ่า GI สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์มะม่วงเบาได้
ค่ะ ค่ะ
อ่าค่ะ
อ๋อแล้วทีนี้การกำหนด เขาเรียกว่ากำหนดคุณ คุณลักษณะของมะม่วงเบาทั้งผลสด ทั้งแช่อิ่มและดองเกลือเอาไว้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ที่จะใช้ตรา GI มะม่วงเบาสงขลาได้ เพราะว่า เพราะว่าอย่างเช่น อะ ถ้าผลสดนี่ตรงๆเลยนะคะ อะ นะคะ
อ่าค่ะถ้าผลสดนะคะคุณอรุณรัตน์
ก็คือกำหนด คุณค่ะเอาเอาที่ผลสดก่อนนะคะ ค่ะ
มะม่วงเบาผลสดเนี่ยเขาบอกว่ารูปร่างต้องมีลักษณะผลเล็กทรงกลมรีออกชอบออกผลเป็นช่อช่อละประมาณ สิบถึงยี่สิบห้า ผลนะคะ
อืม ค่ะ
น้ำหนักประมาณ ยี่สิบสามถึงห้าสิบ ผล อ่าตรงนี้ต่อกิโลกรัมอ่ะนะประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบสามถึงห้าสิบ ผลต่อกิโลกรัมนะคะเปลือกเปลือกบางต้องสีเขียวอ่อนน้ำยางใสคือยางมันอ่ะใสๆนะคะ
ค่ะ อืม
เนื้อเนื้อต้องสีขาวเนื้อแน่นแล้วก็กรอบรสชาติเปรี้ยวกลิ่นหอมแรงอ่า
อืม อืม
อันนี้นะคะ
ค่ะ
สำหรับ การทำมะม่วง
ค่ะ
แปรรูปนะคะมันก็จะมีมะม่วงเบาแช่อิ่มมันต้องมันจะมีขั้นตอนกรรมวิธีอีกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เตรียมผลมะม่วงเบานำมาล้างทำความสะอาดตัดขั้วปอกเปลือก
อา
ผ่าซีกแล้วหั่นเป็นชิ้นตามแนวยาวจากนั้นนำไปแช่เป็นน้ำปูนใสน้ำเกลือน้ำสะอาดใช้เวลาประมาณ
อา อา
แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงและทำการแช่อิ่มโดยใช้น้ำเชื่อมประมาณ
ค่ะ
หนึ่งถึงสาม ชั่วโมง
อื
อันนี้เป็น
ม
เรื่องของมะม่วงแช่อิ่มถ้ามะม่วงเบาดองเกลือเนี่ยก็ลักษณะก็คือเตรียมผลมะม่วงผลสดมันทำความสะอาดผ่าครึ่งเอาเมล็ดออกไม่ต้องปอกเปลือกล้างทำความสะอาดและนำไปแช่เกลือประมาณสามวัน
ค่ะ ค่ะ
จากนั้นล้างน้ำอีกครั้งหนึ่งนำไปบรรจุหีบห่อ
อ๋อ ค่ะ
อ่าแล้วในเรื่องการบรรจุหีบห่อนะคะในการเรื่องใน
ค่ะ
ตอนที่เขาขึ้นทะเบียนมะม่วงเบาสงขลาไว้เนี่ยก็จะ ระบุเลยว่าฉลากเนี่ยจะต้องประกอบด้วยคำว่ามะม่วงเบาสงขลาหรือ
อืม
สงขลา mini mango หรือมะม่วงเบาสงขลาต้องมีชื่อที่อยู่โทรศัพท์ของผู้ผลิตผู้ประกอบการที่ติดต่อได้
อืม ค่ะ
ต้องมีวันเก็บเกี่ยววันหมดอายุวันบรรจุเรียบร้อย
ค่ะ ค่ะอ๋อค่ะ
อ่านี่คือลักษณะของผลิตภัณฑ์ที่คุณจะนำตรา จี ไอ มะม่วงเบาสงขลาที่จะนำไปใช้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ แต่ว่าใน
ค่ะ
ใน สอง รายการที่ถือว่าเป็นการแปรรูปนี่ก็คือแช่อิ่มกับดองเกลือเนี่ย เอ่อการจะขอตรา
ค่ะ
จี ไอ มะม่วงเบาสงขลา ซึ่งสามารถขอแล้วก็ไปแปะในรายการ สอง รายการนี้ได้
ค่ะ
กำหนดไหมคะว่ามะม่วงที่คุณเอามาแปรรูปเป็นแช่อิ่มหรือดองเกลือ
ค่ะ
ต้องเป็นมะม่วงเบาผลสดที่ได้ตรา จี ไอ ด้วย กำหนดไหมคะ
ไม่ได้กำหนดแต่คืออย่างนี้คืออย่างนี้กับคุณอรุณรัตน์
ไม่ได้กำหนดนะคะ อืม ค่ะ
การที่จะนำเอามา แช่อิ่มนะคะกับเอามาดองเกลือเนี่ยคุณต้องเอามะม่วงเบาผลสดที่เป็น จี ไอ ที่อยู่ในสี่อำเภอเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
เท่านั้น
แต่ไม่ได้ตราแต่ว่ายังไม่ได้ตรา
มาแปรรูป
จี ไอ ยังไม่ได้มาตรฐาน G ยังไม่ได้มาตรฐาน จี ไอ ก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ แต่ให้ปลูกในพื้นที่สี่อำเภอนี้ที่ค่ะ
ใช่ แต่ต้องปลูกในพื้นที่สี่อำเภอนี้ใช่ค่ะแต่
อ๋อ แล้วเอามาแปรรูปได้นะคะค่ะ
แต่นะคะคุณอรุณรัตน์
ค่ะ
สำหรับสำหรับนะคะผู้แปรรูปหรือว่าผู้ผลิตนะคะคือผู้ปลูกอ่ะผู้ผลิตคือผู้ปลูกใช่ไหมคะเกษตรกรอ่ะหรือผู้แปรรูปก็คือผู้ที่
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
นำมะม่วงผลสดเหล่านี้มาแปรรูปนะคะ
ค่ะ
ตอนที่เขาจะสามารถนำตรา จี ไอ เนี่ยมาใช้กับผลิตภัณฑ์ของเขาได้เนี่ย
อืม
เขาจะต้องยื่นขออนุญาตใช้ตรา จี ไอ ก่อนนะคะไม่ได้หมายถึงว่าณขณะนี้จังหวัดสงขลาเราได้ตรา
อืม
จี ไอ มะม่วงเบามาแล้วไม่ใช่ว่าคุณไปเอามาติดที่ผลิตของคุณได้เลยไม่ใช่นะคะไอ้นั้นยัง
อ อ่าคุณเอาไปใช้ได้เลยไม่ใช่อืมค่ะ
ยังไม่ได้ยังไม่ถูกต้องนะคะถือว่าเป็นการละเมิด
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
แต่ทาง สำนักงานพาณิชย์จังหวัดเนี่ยจะต้องร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือสำนักงานเกษตรจังหวัดนะคะซึ่งก็เป็นเลขาอยู่เนี่ยเราจะต้อง
ค่ะ ค่ะ
ประชาสัมพันธ์ออกไปว่าให้เกษตรกรผู้ผลิตและก็ผู้ประกอบการท่านใดที่สนใจโดยเฉพาะในพื้นที่สี่อำเภอนี้นะคะ
อือฮึ
ท่านใดที่สนใจจะนำตรา จี ไอ มะม่วงเบาสงขลาไปติดไว้ที่ผลิตภัณฑ์ของคุณเนี่ยหรือว่าเอาไปใช้กับผลมะม่วงเบาใน
อืม
ในอำเภอของคุณทั้งสี่อำเภอเนี้ยคุณก็ต้องมายื่นสมัครเพื่อขอใช้ตรากับทางสำนักงานพาณิชย์สงขลาก่อนแล้วหลังจากนั้นก็คณะทำงานนะคะในระดับจังหวัดเนี่ยนะคะก็จะลงไปตรวจสอบว่ามะม่วงเบาของคุณนะที่เป็นผลสดแล้วก็ที่แปรรูปเนี่ยนะคะมันเป็นไปตามกรรมวิธีที่ได้เขียนไว้ในตอนที่ไปขอขึ้นทะเบียนหรือเปล่าถ้าหากว่าคณะทำงานไปตรวจสอบแล้วแล้วก็ถูกต้องขั้นตอนถูกต้องทุกอย่างว่า
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อืม
เอ่อการปลูกนะลักษณะการปลูกของคุณจะต้องห่างกันประมาณนี้การใส่ปุ๋ยประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะมันจะต้องมันมีรายละเอียดอยู่ขุดหลุมกว้างประมาณนี้การเก็บเกี่ยวหลังจากที่ออกผลสดแล้วประมาณ
อืม
ห้าสิบถึงห้าสิบห้า วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วการตัดต้องตัดแบบเนี้ยก็คือลักษณะถูกต้องทุกอย่างเนี่ยคณะทำงานก็จะ
ค่ะ
เสนอคณะกรรมการระดับจังหวัดนะคะคณะกรรมการระดับจังหวัดก็อนุมัติอนุมัติเสร็จแล้วทางคณะกรรมการระดับจังหวัดเนี่ยต้องส่งไปที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาออกหนังสืออนุญาตให้ใช้ตราทีนี้นั่นหมายถึงว่าทั้งผู้ผลิตและก็ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถนำตรา
ค่ะค่ะ ค่ะ อืม
จี ไอ มะม่วงเบาสงขลาเนี่ยค่ะ
อ๋อ
ไปใช้ติดบนผลิตภัณฑ์ของคุณได้
ตอน ตอนนี้คณะกรรมการระดับจังหวัดมีการกำหนดรายละเอียดของการแปรรูป แล้วหรือยังคะ ของ ของ ของส่วนที่เป็นสินค้าที่แปรรูปแล้วหรือยังคะ อย่างเช่นแช่อิ่มกับ กับดองเกลือ เพราะว่าเน้นถามอย่างนี้ เพราะว่าถ้าเวลาที่เราไปซื้อ เอ่อ มะม่วงเบาแช่อิ่มในแต่ละเจ้าเนี่ย
ค่ะ
รสชาติในแต่ละเจ้ามันจะมีความแตกต่างกันอยู่
จะต่างกัน
เจ้านี้หวานจะเด่น
ใช่ค่ะ
เจ้านี้หวานน้อยหน่อย
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีเปรี้ยวมีซ่า
ค่ะ
บางราย
ค่ะ
เอ่อ ก็อาจจะเป็นอีกแนวนึงเลยอย่างเงี้ยนะคะ เรา เรากำหนดถึงขนาดว่าคุณสมบัติไหมคะ
ค่ะ
แต่ว่าหรือ หรือคิดว่าคุณสมบัติมันคือความหลากหลาย เพียงแต่ไปกำหนดเฉพาะเรื่องของคุณภาพวัตถุดิบกับเรื่องของขั้นตอนของการ การแปรรูปที่ ที่ ที่ให้มันมีคุณภาพอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะ
เอ่อสำหรับในเรื่องการแปรรูปนะคะก็ก็จะมีการกำหนดไว้เรียบร้อยแล้วตั้งแต่ที่มีการยื่นคำขอขึ้นทะเบียนวันนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นการแปรรูปมะม่วงเบาแช่อิ่มเนี่ยก็จะ ในลักษณะกรรมวิธีในการผลิตเท่านั้นส่วนมะม่วงเบาดองเกลือก็มีพูดถึงในเรื่องของกรรมวิธีในการผลิตเท่านั้นนะคะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าเราจะไม่ได้พูดถึงรสชาติว่าจะต้องเน้นไปทาง
ต้องกำหนดหวานไม่เกินกี่บริกอะไรเงี้ยไม่ต้องอะไรไม่ได้กำหนดใช่ไหมคะอืม
ความเปรี้ยวความหวานอะไรไม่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  ไม่ได้กำหนดค่ะแต่ว่า
อืม
ไอ้ผลนะคะผลมะม่วงเบาที่จะมาทำมาแปรรูปเนี่ยคุณจะต้องเอามาจากผลมะม่วงเบาในพื้นที่สี่อำเภอเนี้ย
อ๋อ ค่ะ
อ่า
อา ค่ะอืม
เนี้ยค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องของรสชาติอันนี้ไม่ได้กำหนด
ค่ะ
เพียงแต่ว่า
ไม่ได้กำหนด
กำหนดเรื่องคุณภาพวัตถุดิบ คือคุณภาพผลสด แล้วก็เรื่องของขั้นตอนใน
ค่ะ
ในการแปรรูปใช่ไหมคะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม ค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็หลังจากได้รับการประกาศนะคะ
ค่ะ
รับรองการขึ้นทะเบียนแล้ว หลังจากนี้ไปคณะทำงานระดับจังหวัดจะต้องทำอะไรต่อคะ หลังจากนี้ค่ะ
ตอนนี้ได้รับได้รับการขึ้นทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปที่จะดำเนินการเกี่ยวกับเรื่อง จี ไอ มะม่วงเบาสงขลาก็คือทางคณะทำงานนะคะเราก็จะ ประกาศเปิดรับสมัครนะคะว่า ผู้ผลิตผู้ปลูกเกษตรกรนะคะและก็ผู้แปรรูปรายใดนะคะในพื้นที่สี่อำเภอนี้รายใดที่สนใจต้องการจะนำตรา จี ไอ มะม่วงเบาสงขลาไปใช้ก็ให้มา สมัครเพื่อจะขอใช้ตราที่สำนักงานเกษตรจังหวัดแล้วก็สำนักงานพาณิชย์สงขลานะคะหลังจากนั้นคณะทำงานชุดนี้ก็จะลงไปตรวจค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งสมมุติว่ายี่สิบรายหรือสามสิบรายเนี้ยก็จะลงไปตรวจทั้งยี่สิบ
อืม
สามสิบรายเนี้ยแล้วก็มาพิจารณาว่าเขาถูกต้องตามขั้นตอนกระบวนการที่ได้กำหนดไว้หรือเปล่าถ้าถูกต้องสำเร็จเรียบร้อยแล้วก็พิจารณาระดับคณะกรรมการระดับจังหวัดอีกทีหนึ่งเสร็จแล้วก็เสนอไปที่กรมทรัพย์สินทางปัญญากรมทรัพย์สินทางปัญญาก็ออกใบอนุญาตให้ใช้ตรา
ค่ะ อ๋อ อืมค่ะ
ไปกับเกษตรกรและก็ผู้ประกอบการแต่ละรายที่ผ่านขั้นตอนเรียบร้อยแล้วนั่นหมายถึงว่าเขาสามารถที่นำไปใช้กับผลิตภัณฑ์ของเขาได้เลย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ทีนี้ถ้าสมมุติว่ามันเป็น เขายังไม่ได้ผ่านกระบวนการเพื่อจะ เอ่อ ได้รับอนุญาตให้ใช้ตรา แต่มันเป็นคำโฆษณา ได้ แบบนี้ได้ไหมคะ อย่างเช่น อาจจะบอกว่า มะม่วงเบา เอ่อ จากสงขลา แล้วก็บอกว่าเป็นสินค้า GI ของจังหวัด อะไรเงี้ย ไม่ได้ใช้ตราของ GI นะคะ แต่ว่าเป็นคำโฆษณาในผลิตภัณฑ์
ไม่ได้เอาตราจี ไอมาแปะนะคะ
เอ่อ ไม่ได้เอาตราไปแปะ แต่ว่าเป็นคำโฆษณาในผลิตภัณฑ์นั้นเนี่ยว่า นี่คือมะม่วงเบาสงขลา ซึ่งปัจจุบันมะม่วงเบาสงขลาได้รับ เอ่อ การขึ้นทะเบียนเป็นสินค้า GI แล้ว
เครื่องหมายจี ไอแล้ว
อะไรอย่างเงี้ย ได้ไหมคะไม่
ได้
ไม่ได้ ไม่ได้ใช้ตรานะคะ
ได้ค่ะ
แต่เป็นคำโฆษณาเนี่ยค่ะได้ไหมคะค่ะ
ได้ค่ะ อย่างเช่นนะคะอย่างเช่นเหมือนคุณอรุณรัตน์เนี่ย ทำมะม่วงแช่อิ่มเนาะทำมะม่วงแช่อิ่มแล้วก็เขียนข้อความว่า
ค่ะ ค่ะ
ผลิต มะม่วงเบาแช่อิ่มของตราคุณอรุณรัตน์เนี่ย
อืม
ผลิตมาจากมะม่วงเบา จีไอ
ค่ะ
มะม่วงเบาที่ได้เครื่องหมาย
ค่ะ
GI ในมะม่วงเบาสงขลา
อา อา
โดยที่เป็นข้อความนะคะแต่ว่า
ค่ะไม่ใช่ได้ใช้ตราไม่ได้ใช้ตรา
แต่แต่คุณอรุณรัตน์ห้ามเอาตรา GI นั้นมาแปะที่ผลิตภัณฑ์ของคุณนะคะอย่างนี้ได้แต่ถ้าไปเอาตรา
อ๋อ อ๋อ
GI มาแปะอย่างนี้ค่ะไม่ได้
ค่ะ อ๋อ
แต่ถ้าคุณสามารถที่จะใช้ข้อความว่าผลิตมาจากมะม่วงเบาสงขลาที่ ได้รับเครื่องหมาย GI
ค่ะ
สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์จังหวัดสงขลาแบบนี้ได้
อ๋อ ค่ะ แล้วก็ผู้แปรรูปนี่ก็คืออยู่ได้ไม่ เอ่อ เขาเรียกว่า ไม่ว่าอยู่ ต้องอยู่ภายในจังหวัดสงขลา
อยู่ที่ไหนก็ได้
อำเภอไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอยู่ที่ไหนก็ได้แต่ต้องเอามะม่วงแต่ต้องเอามะม่วงเบา
ค่ะ
จากจังหวัดสงขลาในพื้นที่สี่อำเภอนี้เท่านั้น
ที่ไหนก็ได้หมายถึงว่า ถ้าผู้แปรรูปอยู่นอกสงขลา ไม่ใช่จังหวัดสงขลาได้ไหมคะ ค่ะ
ผู้แปรรูปอยู่นอกจังหวัดสงขลาก็ได้นะคะ
ใช่ ได้ไหมคะ กำ กำหนดไหมคะ
แต่เขาจะต้องมีแต่ในลักษณะในการที่เขาจะต้องมีหมายถึงว่าอย่างเช่นเขาซื้อมะม่วงเบาไปจากสงขลาเนี่ยอันนั้นมันจะเป็นหลักฐานได้ว่าเนี่ยเขาซื้อมะม่วงเบาไปจากพื้นที่สี่อำเภอนี้จริง
อา อา อ๋อ สมมุติ อ่า ดิฉันอยู่ยะลาเนี่ย ดิฉันก็สั่งมะม่วงเบาจากสี่อำเภอนี่แหละ
ค่ะ
แล้วไปแปรรูป แล้วก็
อ่าค่ะ
และแปรรูปเป็นมะม่วงแช่อิ่ม มะม่วงเบาแช่อิ่ม
ค่ะ
แล้วจะ แล้วก็ยื่นเพื่อจะขอใช้ตรา GI มะม่วงเบาสงขลา ในมะม่วงแช่อิ่มของดิฉันเนี่ยได้ไหมคะ
ค่ะ
แปรรูปอยู่จังหวัดอื่นเลยก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
แต่อย่างน้อยมันก็ถ้าสมมุติว่ามันมีสมมุติว่าเกิดมี เกิดว่ามี บันทึกเป็นที่ผิดสังเกตใช่ไหมคะในลักษณะอย่างเงี้ยว่าเอาแล้วเขาอยู่อีกจังหวัดหนึ่งแต่ว่าเขาไปเอามะม่วงเบาสงขลามาใช้เนี่ย
อืม
ผู้ประกอบการบุคคลนี้เขาสามารถที่จะยืนยันได้ว่าเนี่ยเขาไปซื้อมะม่วงเบามาจากในพื้นที่สี่อำเภอของสงขลาจริงไหมเนี่ยหลักฐานของเขามีอยู่เนี่ยดังนั้นเขาก็สามารถที่จะใช้ใช้ตรา
อืม
จี ไอ มะม่วงเบาสงขลาได้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อานะคะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ อันนี้ที่ต้องย้ำก็คือ
ค่ะ
นี่คือมะม่วงเบานะคะ เพราะจริง ๆ แล้วเนี่ยใน เอ่อ ใน เขาเรียกมะม่วงแช่อิ่มยังมีการอาจจะใช้มะม่วงพันธุ์อื่น อย่างเช่น เอ่อ แล้วมี มีแผนจะ จะขึ้นทะเบียน GI พิมเสนเบาของคาบ ส ของทางสงขลามีบ้างไหมคะ ท่านพาณิชย์คะ
ตรงนี้ทางกลุ่มผู้ผลิตหรือว่าเกษตรกรผู้ปลูกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อที่ยังไม่เห็น ทางกลุ่มเกษตรกรเขามีความประสงค์ที่จะยื่นขอนะคะยังไม่เห็นมีเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋ออันนี้คือเฉพาะมะม่วงเบานะคะ อย่างที่บอกค่ะ
อันนี้เฉพาะมะม่วงเบาเพราะว่ามะม่วงเบาเนี่ยมันเป็นพืชสัญพืชอัตลักษณ์อะค่ะในพื้นที่จังหวัดสงขลาที่มันมีลักษณะโดดเด่นนะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำรายได้เป็นมูลค่าปีละหลายล้านบาทด้วยค่ะตรงนี้
อืม อืมค่ะ
เพราะว่าณขณะนี้ค่ะเขาเอาไปทำเป็นน้ำมะม่วงเบาทำเป็นสปาร์กิ้งทำเป็นมะม่วงเบาผง
ค่ะ
อะไรต่างๆเหล่านี้ค่ะเป็นส่วนผสมของเครื่องดื่มเนี้ยได้เยอะแยะมากมายเนี่ยค่ะเขาก็เลยขึ้นทะเบียน
ค่ะ ค่ะ
GI ไว้ค่ะ
ค่ะ อ้าว ถ้าเกษตรกรหรือผู้แปรรูปนะคะ
ค่ะ
ต้องการอยากจะใช้ตราสินค้า GI มะม่วงเบาสงขลา ตอนนี้เขาต้องทำยังไงบ้างคะ ต้องไปติดต่อที่ไหนอย่างไรคะ?
ถ้าหากว่าเกษตรกรหรือผู้ประกอบการนะคะต้องการที่จะใช้ตรา GI มะม่วงเบาสงขลาก็ขอให้เขานะคะมาสมัครขอใช้ตรานะคะมายื่น
ค่ะ
มายื่นขอสมัครเป็นผู้ใช้ตราได้ที่ทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสงขลาก่อนนะคะณขณะนี้ค่ะเพราะว่าทางเกษตรเนี่ยเดี๋ยวทางเกษตรเราอาจจะยังไม่ทราบก็ให้คุณมาติดต่อแล้วก็ยื่นได้ที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดสงขลาสาขาหาดใหญ่นะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
สาขาหาดใหญ่ก็ได้ค่ะเพราะว่าทางกลุ่มที่หาดใหญ่ก็รับผิดชอบตรงนี้อยู่นะคะ
อืม ค่ะค่ะ
แล้วก็คุณมายื่นใบสมัครไว้นะคะแล้วก็หลังจากนั้นคณะทำงานก็จะไปตรวจสอบ
ค่ะ
ไปตรวจสอบเสร็จแล้วก็จะมีการพิจารณาเป็น ตามลำดับไปนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้อย่างของสงขลานอกจาก
ค่ะ
อะ ล่าสุดเลยสด ๆ ร้อน ๆ มะม่วงเบาสงขลาแล้ว ส้มโอหอมควนลัง หรือส้มจุกเนี่ย มีเกษตรกรที่ได้ตรา
ค่ะ
ผ ผ่านมาตรฐานได้ตรา GI บ้างแล้วหรือยังคะ ท่านพาณิชย์คะ พอมีข้อมูลไหมคะ?
ส้มโอหอมควนลังนะคะเมื่อวันก่อนประมาณเดือนที่แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีการเอ่อมีการประชุมขอใช้ตราแล้วนะคะจากทั้งหมดยี่สิบแปดรายนะคะคุณอรุณรัตน์รู้สึกว่าจะผ่านไป ยี่สิบเอ็ด รายที่ที่เขามีความถูกต้องนะคะ
อือฮึ
แล้วก็สำหรับส้มโอหอมควนลังณขณะนี้ค่ะ
อา
ก็คือทางเรากำลังยื่น ยี่สิบเอ็ด รายเนี่ยที่มีคุณสมบัติถูกต้องเนี่ยนะคะ ส่งไปที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาแล้ว ตอนนี้ก็รอทรัพย์สินทางปัญญาจะออกใบอนุญาตให้ใช้ตรา
อา
ก็ระยะเวลาคงไม่นานนะคะ อันนี้อันนี้คือได้แน่นอนอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับเจ็ดรายที่ตกไปนะคะ ก็คือความหวานของเขาไม่ถึง อันนี้ก็ทางสำนักงานเกษตรเขาก็จะเข้าไปช่วยดูแลแล้วก็
อืม ช่วยพัฒนาคุณภาพต่อนะคะ
ให้ยื่นใหม่ในปีหน้า
ค่ะ อ๋อค่ะ
สำหรับส้มจุกก็จะมีการพิจารณาที่จะใช้ตรานะคะ ประชุมกันในวันที่ ห้า มกราคมปี หกหก
ค่ะ
ที่จะถึงนี้นะคะ
ค่ะ
ว่าจะผ่านกี่ราย เพราะว่าคณะทำงานได้ลงไปตรวจสอบแปลงได้ลงไปตรวจสอบผลแล้วนะคะ ว่า
ค่ะ
ทั้งหมดที่ยื่นมาเนี่ยรู้สึกว่าประมาณเกือบเกือบยี่สิบรายนะคะ ว่าจะผ่านไปสักกี่รายนะคะ
อ๋อ ค่ะอา
ส่วนส่วนปลากระพงสามน้ำ
อืมปลากะพงด้วยค่ะ
ณขณะนี้ยังไม่ได้มีการประกาศให้ยื่นใช้ตราเนื่องจากว่าทางกรมทรัพย์สินทางปัญญาจะลงมากำหนดเงื่อนไขคุณสมบัติของผู้ที่จะใช้ตราปลากระพงสามน้ำเองด้วยตัวเองตรงนี้ยังนะคะปลากระพงสามน้ำเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการหรือว่าผู้เลี้ยงปลากระพงสามน้ำเนี่ยยังจะเอาตรา
อืม ค่ะ ค่ะ
จี ไอ ปลากระพงสามน้ำไปใช้กับผลิตภัณฑ์ของท่านยังไม่ได้
ยังไม่ได้
นอกจากข้อความที่เราเคยคุยกันเมื่อกี้ตอนต้นว่า
ข้อความโฆษณา
คุณสามารถที่จะใช้ข้อความได้ว่า
อืม
ผลิตมาจากปลากระพงสามน้ำ จี ไอ ทะเลสาบสงขลาอะไรแบบนั้นได้
อ๋อแต่ค่ะ
แต่ตราจี ไอ คุณเอาไปใช้ไม่ได้นะคะ
ค่ะ อาล
สำหรับปลากระพงสามน้ำนะคะ
แล้วที่อยู่ในรายการที่อาจจะรอขึ้นทะเบียนอีก อย่างไข่ครอบล่ะคะ ไปถึงไหนแล้วคะ? ค่ะ
ใส่ครอบนี้ขณะนี้อยู่ในระหว่างโฆษณาอยู่นะคะจากโฆษณาประมาณโฆษณาระยะเวลาโฆษณาก็คือเก้าสิบวันค่ะพอครบเก้าสิบวันปั๊บเนี่ยทางกรมทรัพย์สินทางปัญญาก็จะรับขึ้นทะเบียนให้เลยแล้วเดี๋ยวก็จะแจ้งมาทางจังหวัดสงขลาเราก็จะดำเนินการตามขั้นตอนเนี่ยเหมือนกับชนิดอื่นๆที่คุยมาเมื่อกี้เนี่ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อันนั้นเป็นตัวสุดท้ายเลยค่ะไก่ครอบ
อืมไข่ครอบนี่ประมาณสัก
ในขณะนี้
เอ๊ะ กุมภา มีนาเนี่ย คิดว่าน่าจะได้ประกาศรับรองไหมคะ? ค่ะ
เออสามสามเดือน
สามเดือน
น่าจะธันวา
ค่ะ ค่ะธันวา
พฤศจิกามกราคมกุมภาน่าจะกุมภาน่าจะได้นะกุมภาหรือมีนาเนี่ยค่ะก็น่าจะได้รับการขึ้นทะเบียนนะคะ
มกรากุม อ๋อ ค่ะ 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 แล้วก็ต้องบอกว่าตอน
ค่ะ
เอ่อ ประชุมสุดยอดผู้นำเอเปกเนี่ย ทำให้สินค้า GI ต้องบอกว่า อ๋อ ได้รับความสนใจและทำให้คนรู้จักเนี่ยมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะคะ ค่ะ
ใช่ค่ะโดยโดยเฉพาะภาคใต้เราก็มีปลากุเลา
ค่ะ ค่ะ
เค็มที่นราธิวาสนะคะรู้สึกว่าจะได้รับการนำปลากุเลาเค็มที่ได้รับ
ค่ะ
จี ไอ เนี่ยไปเป็นส่วนประกอบเป็นวัตถุดิบในการประกอบอาหารเพื่อจะเลี้ยงเพื่อเลี้ยงแขกที่มาร่วม
อืม ค่ะ
งานงานนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ